สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่างยูเช่นเคยนะครับอ่ากลางวันร้อนๆเลยครับวันนี้ อ่าเข้า มา อ่าเป็น Toyota นะฮะ New Yaris ปี สองพันสิบสี่ นะครับเข้ามาด้วยการ แอร์ลมไม่ออกนะครับอ่าคอมเพรสเซอร์ทำงานแต่ว่าความเย็นไม่มีออกมา บริเวณหน้าช่องแอร์ไม่มีลมออกมาเลยนะครับไปดูกัน นี้ช่างยูเปิดสวิตช์ on นะครับดูเลขไมล์กันสักหน่อยนะครับอันนี้ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน สองร้อยยี่สิบสี่กิโลเมตรครับอันนี้เปิด on เปิด speed พัดลม ลมไม่ออกนะครับ โอ้ ขออภัยพูดติดๆขัดๆนะพอดีว่าร้อนมากนะครับ ดูในห้องโดยสารนะครับสี่ ลมไม่ออกนะครับความ สี่สิบห้าองศานะฮะเนี่ยความแรงลมไม่ออกนะครับ อยู่ที่ศูนย์ พี เอส ไอ เลยนะ ไอ้ศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงพูดผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่อง เปิด เนี่ยคอมทำงานแล้วนะครับแต่ว่า พัดลมลมยังไม่ออกนะครับ นี่ ความเย็นจึงไม่มีนะครับมันเย็นที่ตู้นะครับแต่ไม่มีตัวโบเวอร์ไปเป่าลมออกมานะครับ อาการนี้เบื้องต้นนะครับ ลูกค้าบอกว่าขับขับอยู่ต้องเอามือเคาะบริเวณ ใต้ตรงนี้นะครับเพราะว่าโบเวอร์เขาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะเคาะถึงจะติดนะครับ อาการแบบนี้ถ้าท่านใดใช้รถอยู่เบื้องต้นเลยเป็นที่ตัวโบเวอร์เองนะครับ ที่เสื่อมสภาพนะครับตามอายุการใช้งานเนาะ โอเคครับเคสนี้ก็จะทำการถอดหรือเปลี่ยนพัดลมโบเวอร์นะครับอ่า อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นอะไหล่ Denso นะครับอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวช่างยูจะทำการรื้อครับติดตามชมนะครับ ขั้นตอนการถอดรื้อโบเวอร์นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับก็ถอดคอนโซลกลางนะครับออกนะครับอ่า แล้วเราก็จะเห็นในส่วนของ อ่าตัวโบเวอร์นะครับ แล้วก็ต้องทำการถอดเหล็กคานตัวนี้นะครับออกมานะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นช่างยูจะวัดไฟดูนะครับว่าจะมาหรือเปล่านะครับ นี้เราจะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้อยู่ที่ศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวช่างยูจะทำการเคาะเคาะบริเวณมอเตอร์นะครับ ก็ยังนิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวจะทำการวัดไฟดูนะครับไม่ติดนะครับ อ่าอันนี้ทำการวัดไฟนะครับ อันนี้บวกมานะครับ อ่าบวกมาปกติเดี๋ยวเราจะวัดอีกเส้นหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เป็นกาวนะครับช่างยูทำการวัดแล้วกาวก็มานะครับ คือไฟมาสองเส้นแต่ว่าปลายทางไม่ทำปลายทางก็คือตัว blower เอง blower เสียแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเคสนี้ เปลี่ยน blower ก็คืนความเย็นนะครับโอเคครับ ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ blower อ่า นี่เลย เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนครับ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นงานของ Denso นะครับ เดี๋ยวจะทำการ เปลี่ยนอะไรให้ครับ
โบเวอร์ที่จะทำการเปลี่ยนนะครับ ขวามือจะเป็นของเดิมนะครับ อันนี้ของใหม่นะครับ number ตรงนะครับ อันนี้จะใช้เป็นแท้ Denso เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบครับ
ผมมาดูหลังแก้ไขครับ ความเย็นก็กลับมาเป็นปกตินะครับ ความเย็นเพิ่งเปิดสตาร์ทเครื่องนะครับ ความเย็นก็เริ่มลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่า โอเคนะครับ ทุกท่าน มาดูความแรงลมครับที่ทำได้นะครับ speed แรงสุดครับ สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม แอร์ก็กลับมามีความเย็นลมออกนะครับ อ่า ลมออก โอเคนะครับ นี่เลย ออกเป็นปกติแล้ว อ่า เรียบร้อยครับ เคสนี้ก็ส่งงานครับผม เดี๋ยวช่างยู จะทำการประกอบนะครับ ที่ทำการรื้อออกมานะครับ โอเคครับผม ใครที่ใช้ New Vios Yaris นะครับ มีปัญหา อาการลมไม่ออกจากช่องแอร์นะครับ ติดติดดับดับนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยครับ เบอร์ช่างยูครับ ศูนย์หกสาม เจ็ดสี่สอง ครับ ศูนย์ศูนย์หกเก้า นะครับ เป็นสายตรงโทรมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ช่างยูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูครับ ทำคลิปดีๆต่อไป อี พี นี้ สวัสดีครับ
งานประกอบก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ New Yaris ปี สองพันสิบสี่ ครับ เรียบร้อย ส่งงานครับ